ครับในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงวิธีการตรวจสอบสถานะของ MySQL ของการเชื่อมต่อที่เราทำการเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ จะทำยังไงนั้นเราต้องมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นให้เราสร้างการเชื่อมต่อขึ้นมาก่อน ครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อแล้วเรามาลอง ดูผลลัพธ์กันดูนะครับ ว่า status จะเป็นอย่างไรนะครับ ขึ้นบรรทัดให้ด้วย นะครับ ในในต่อมาก็ลอง ใช้งาน tag pre ด้วยนะครับ เพื่อในการกำหนด จัดรูปแบบของโค้ดเราให้ ดูดีนะครับ มองเข้าใจง่าย ต่อไปเราก็ใช้ print r ข้างในนะครับ เพื่อ แสดงรายละเอียดของ อ่ะก่อนอื่นเก็บ status อ่ะครับ เราก็ใช้ฟังก์ชัน สำหรับตรวจสอบ สถานะของการเชื่อมต่อนะครับ ก็ mysql state นะครับ ส่ง parameter link เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเราตรวจสอบสถานะ ของการเชื่อมต่ออันนี้นะครับ link นั่นเอง ก็จะถูกเก็บไว้ในตัวแปร status นะครับ ครับ แล้วทีนี้ เราก็ส่ง status เข้าไปเพื่อ แสดงรายละเอียด ข้อมูลที่อยู่ภายในนะครับ echo tag pre ขึ้นมาปิดไว้ด้วยนะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ กด refresh ครับ กลับมาที่หน้า index แล้วก็กด refresh เห็นอะไรไหมครับ uptime thread question ในส่วนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดแต่ละอันนะครับของ status ของการเชื่อมต่อนั้นๆที่เราทำการเชื่อมต่อไว้นะครับ กลับมาก่อนนะครับ ถ้าว่าคอมเมนต์เอาไว้ล่ะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ครับ ใน ส่วนนี้ ก็จะเป็นรายละเอียดของ MySQL ของเรา ที่มีการเชื่อมต่อเกิดขึ้นนะครับ Thread ที่มีก็มีหนึ่งนะครับ Uptime สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ ส่วน question ก็มีการเปิดการเชื่อมต่ออีกแล้วกี่ครั้งนะครับ Flush table อ่าอันนี้ open table คือ table ที่มีการเปิดใช้งานนะครับ มีกี่มีมาแล้วกี่ครั้งนะครับ แล้วก็ queries per second average นะครับเช็คค่าเฉลี่ยของการสืบค้นข้อมูลในแต่ละแต่ละครั้งนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดสองหกสาม ครับ นี่ก็เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการตรวจสอบสถานะของ MySQL ของเรานะครับ ก็จบลงไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ